รูปสมบทเปตีหังเอหังพันเตสุกิระปรินิบุตมัมเปตตังภะกะวันตังสระนงัชามิธรรมันจะพิกุสังขันจะละพภิยาหังพันเตตัดสาาะภะกัวโต ธรรม,มวิญเยปบ,บัตยังละเผยยังอุปสัมปังดุติยัมปาหังบันเตสุจิราปารินิบุตมปิตังหะวันตังสระนงกัจฉามิธรรมมันจะพิขุสังหันจะ la bhai ya hang bhan te tat sa bha ga va tham ma vi na ye pa ba jang la bhai yang u pa sam dang ta ti yam pa hang bhan te su chi ra pa ri ni bu tam pe tang ha ga van tang sa ra nong ga cha mi ธรรมัญจะภิกขุสังขันตะละเพยยหังพันเตตัสสะภะวะโตธรรม,มวินเยปบ,บัปปยังละเผยยังอุปสัมปะดังอหังพันเตปบัปปยังยาจามิอิมานิกาสายานิ วัฏพานิกะหิตตวาปปปาเจธะมังผันเตอนุกรรมปังอุปารายะดุติยัมปิอหังผันเตปปบัตยังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏพานิกะหิตตวาปปปาเจธะ

จสาโลมานะคาดันตาตะโจตะโจดันตานะคาโลมาเจสาต่อไปสมทานสินสิบอหังพันเต สาราณอสีลังยาจามิดุติยัมปิอะหังหันเตสาราณอสีลังยาจามิตติยัมปิอะหังหันเตสาราณอสีลังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะมะภันเต บุธังสระนองกัจฉามิธรรมังสระนองกัจฉามิสังฆังสระนองกัจฉามิดุติยัมปีบุธังสระนองกัจฉามิดุติยัมปีธรรมังสระนองกัจฉามิ เตติยัมปิสังหังสารนงกาชามิตติยัมเปิบุษหังสารนงกาชามิตติยัมเปิธรรมังสารนงกาชามิตติยัมปิสังหังสารนงกาชามิอามะบันเตปานวติปาตา เวระมะน้อยอดินนาดานาเวระมะน้อยอบระหามาจริยาเวระมะน้อยมุสาวาดาเวระมะน้อยสุราเมรยมัจยปมมาดัานา Vēra manāi, vīkāra bhūyā nā. Vēra manāi, nācchā kītā vādītā vīk sūkā dātsa nā. Vēra manāi, mālā gantā vīk lēpā nā. เวระมะนอยปุจจา,า,าสยนะมะาสยนาเวระมะน้อยชาตารูปะรัตาปะติกะหะนาเวระมะนอยสามหนอิมานิดาสาิกขาปะดานิสะมาริยามิ อิมานิดาสะสิกขาปะดานิสะมาณิยามิอิมานิดาสะสิกขาปะดานิสะมาณิยามิต่อไปขอ,อนิสัยอุปัชฌาอะหังพันเตนิสยังยาจามิดุติยำไปอะหังพันเตนิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังบันเตนิสยังยาจามิอุปัชฌายมิบันเตโหหิอุปัชฌายมิบันเตโหหิอุปัชฌายมิบันเตโหหิสาธุบันเตสาธุบันเตสาธุบันเต อัจฉะตะเกดานิเทโรไมหังพาโรอะหัมปิเทรัสสะพาโรอัจฉะตะเกดานิเทโรไมหังพาโรอะหัมปิเทรัสสะพาโรอัจฉะตะเกดานิเทโรไมหังพาโร อะหัมปิเทระสะพารุให้เพื่นอนถามอายันเตปัตัวเขาตอบอามะพันเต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 อย่างเดียววันนี้พอดีนัดที่หาอามะเปรนี่พ่อใดเนาะนัดที่หาอามะเปรน,น,นี่นี่นนี้รัดไปโลดวันนี้มาตัวนี้วันนีน้ปวดพร้อมกันเด้สั้างคำพันเต Úc bạc sâm bạc đăng nha no mạc, sang ho bạc tụt nô bán tê, Sáng hô ác nụ căm băng, Úc bạc đa dạc, Đục tị yâm tị bán tê sáng khang, Úc bạc sâm bạc đăng hô ติยัมเปภันเตสังฆังอุปสัมปดังยาจามะคุลุมพะตุโนันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาายะ